สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 79 นะครับมีพระสวยๆมาฝากนะ นี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทร กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทุกรายการองค์ละ200มีเก็บปลายทางนะครับ เรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะ เอาช้าๆชัดๆนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเมานะครับ แต่เขาเขียนไว้ในกรอบนะ ได้มาอย่างนี้แต่นี่รายการนี้ผมเอาองค์ละ200นะครับ แต่กรอบเขาเขียน300มา ผมจะซื้อมานานแล้วลืมนะผม นี่นะครับหลวงพ่อเมาวัดสี่เหลี่ยมนะครับสวยๆเลย อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับมันจะสะท้อนหน่อย เอ้ยกรอบพลาสติก รายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ ผมหัดทำนะยังทำไม่ค่อยเป็นนะครับ อันนี้ปี37นะครับนี่ พ่อยิดวัดหนองจอกปี37นะ รายการที่3เป็นธรรมปางนะครับพระธรรมปาง น่าจะเป็นกู่เจดีย์ยอดทองนะครับพิษณุโลกนะ นี่นะครับ ทอง รายการที่4เป็นพระผงสีชมพูนะครับเป็นหนุมานนะแต่ผมไม่ทราบที่ไหนนะไม่มีเขียนอะไรเลย ด้านหลังเป็นยันนะครับ ไม่มีภาษาไทยเลยนะนี่ แต่เนื้อหาสวยงามนะครับ รายการที่5เป็นพระเนื้อดิน พระกุวัดจุฬามณีนะครับนี่พระกุนะ เป็นหน้าเดียวนะครับ หน้าเดียวนะครับชินราช กุวัดจุฬามณีหน้าเดียวนะครับ รายการที่6เป็นแหวนทองเหลืองนะครับแต่เป็นหัวหยกเก่านะครับ นี่โอ้ยหัวเย็น เย็นเป็นน้ำแข็งเลยเชียวนี่ เป็นแหวนเก่านะครับ ใส่นิ้วก้อยโอ้โหสวยเหลือเกิน แหวนหัวเนื้อดีนะเนื้อหยกแน่นอน อุ้ย จะร่วงบ่อยครับ รายการที่7เป็นพระขุนแผนนะครับองค์เล็กมาก เล็กจริงๆนะนี่ประมาณนี้เลย แต่ร่วงมือผมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่นะครับลงบอลทองนะ รายการที่8เป็นพระเนื้อดินใช้ช้ำมานะครับ ตามสภาพเลยแต่ผมดูว่าเป็นสันนะ พระกุเมืองสันนะครับ หรือที่ว่าเรียกสันนั่งนะครับแต่ตามสภาพเลยนะครับ เรียกสันข้างเม็ด แต่มันสึกนะครับ นี่มันจะได้พระเนื้อดินเล็กๆอยู่นี่เนื้อดิน เป็นพระลีลากำแพงเข็มนะครับกำแพงเข็ม ไฟมันจะสะท้อนนะครับประมาณนี้ กำแพงเข็มนะ นี่นะครับ รายการที่10เป็นเหรียญหลวงปู่ค่ำนะครับ กระไหลทองลงยานะ เป็นเหรียญกระไหลทองลงยานะครับนี่ รายการที่11เป็นพระศิวลีเนื้อเบลาหลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์ไม่มีย่ามนะนี่เขาว่าอย่างนั้นนะ เขาว่าหายากนะครับพิมพ์นี้ สวยๆเลยนะ หมายเลขที่12เป็น พระชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับนี่ เนื้อดินสวยๆเลย นี่นะครับ หมายเลขที่13เป็นพระเนื้อว่านนะครับว่านผสมใบลานนะ นี่นะครับมีตะกรุด3ดอกฝังที่ก้นนะครับ เป็นพระทางใต้แน่นอนแต่หลวงพ่ออะไรนี้ผมไม่ทราบนี่มีคราบน้ำว่านด้วยนะนี่ รายการที่14เป็นเหรียญเหมือนกันนะครับ เอาลืมเดี๋ยวแป๊บนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ วัดกุฎการามนะครับกำแพงเพชรนะครับนี่ วัดกุฏิหรือวัดกุฎการามนะครับหลวงพ่อกันกำแพงเพชรนะครับ เผื่อใครรู้จักนะ รายการที่15ก็เป็นพระจุฬามณีนะครับชินราชเนื้อดินนะ หลังนางนะครับสองหน้า เนื้อออกดินผ่านๆหน่อยนะครับสีผ่านๆหน่อยสวยๆเลยนะครับ รายการที่16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหล่อทองเหลืองนะนี่ ตัดช่อตะไบก้นมีด้านหลังนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับตัดช่อตะไบชน รายการที่17พระนางพญาเนื้อดินนะครับนี่ นางพญาเนื้อดิน ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะเนื้อหาเก่ามากเลย ตัด ตอกชัดเจนนะครับ รายการที่18ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับนี่ต่อโค้งที่ก้น อุดกิ่งนะครับ นี่ด้านหลังด้านหน้า สวยๆเลยนะ รายการที่19รายการที่19นี่เป็นตะกรุดลูกปืนนะครับนี่ สองฝั่งเลยนะ สองฝั่งฝั่งนี้น่าจะเป็น นี่ เป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ น่าจะเป็นรูปของอะไรนะ38เนี่ยไม่รู้นะแล้วถักเชือกด้วยครับนี่ มาถักเชือกอีกที ข้างในมี กิ่งนะครับมีเขย่ามีของอยู่ข้างใน รายการนี้ก็แปลกดี นี่นะครับเป็นพระพิษณุโลก ชินราชจะองค์ใหญ่นี้นะครับเนื้อดิน ด้านหลังมียันอกเราเขียนว่าวัดไผ่ค่อมนะครับ หลวงพ่อเขียนวัดไผ่ค่อมนะครับพิษณุโลก นี่นะครับครบ20รายการ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทุกรายการองค์ละ200ส่งฟรีนะครับทุกรายการ ขอบพระคุณมากครับ